สวัสดีครับ ผมนายอาทิตยชัย ละมุนจิต วันนี้ผมจะมาสรุปในบทที่สองเรื่อง คุณสมบัติทางโลหะวิทยาของวัสดุวิศวกรรม หัวข้อ สองจุดสี่ โลหะผสมระหว่างเหล็กกล้า โลหะผสมที่เจตนาผสมลงไปในโลหะ เพื่อเปลี่ยนคุณสมบัติทางกายภาพและคุณสมบัติทางกลของโลหะ ก็จะมีครับ เพิ่มความต้านแรง ปรับปรุงคุณสมบัติการชุบแข็ง ปรับปรุงคุณสมบัติที่อุณหภูมิต่ำหรือสูง เพิ่มความต้านทานในการกัดกร่อน ปรับปรุงคุณสมบัติในการตัดกลึง ปรับปรุงคุณสมบัติต้านทานต่อการสึกหรอ เพิ่มความเหนียวนุ่ม ผลของโลหะผสม สิ่งสำคัญบางชนิดในเหล็กกล้ามีดังต่อไปนี้ หนึ่ง โคบอลต์ ทำให้มีความแข็งขณะที่อุณหภูมิสูง โดยทำให้เฟอร์ไรต์แข็งขึ้น สอง โครเมียม เพิ่มความต้านทานต่อการกัดกร่อนและการเกิดออกไซด์ เพิ่มคุณสมบัติในการชุบแข็ง เพิ่มความต้านแรงของอุณหภูมิสูง ทนต่อการขูดขีดและสึกหรอครับ สาม ซิลิคอน โดยทั่วไปใช้ในการทด ขออภัยครับ โดยทั่วไปใช้ในการลดออกซิเจนในเนื้อโลหะ ทำให้แผ่นเหล็กมีคุณสมบัติแม่เหล็ก เพิ่มใช้งานด้านไฟฟ้า หรือเพิ่มความต้านทานต่อการเกิดออกไซด์ และเพิ่มคุณสมบัติในการชุบแข็งของเหล็กกล้า สี่ ทังสเตน เมื่อผสมในเหล็กเครื่องมือจะทำให้มีคุณสมบัติที่สามารถชุบแข็งได้ดี และทนต่อการขูดขีด ทำให้มีความแข็งและความต้านแรงสูงที่อุณหภูมิสูง ห้า ไทเทเนียม ทำให้คาร์บอนในเนื้อเหล็กเป็นอนุภาคเฉลี่ย และมีความแข็งมาเทนซิติก ให้คุณสมบัติในการชุบแข็งของเหล็กกล้าโครเมียมปานกลาง และป้องกันการรวมตัวของโครเมียมในเหล็กกล้าไร้สนิมระหว่างการทำความร้อนเป็นเวลานาน หก นิกเกิล เพิ่มความต้านแรงในเหล็กกล้าที่ไม่ผ่านการชุบหรือ แอนนิก ทำให้เหล็กกล้า ฟอไลต์ กับเฟอร์ไลท์มีความเหนียวนุ่มดีขึ้น สี่ ฟอสฟอรัส เพิ่มความแข็งแรงในความ ขออภัยครับเพิ่มความแข็งแรงใน ให้กับ เหล็กคาร์บอนต่ำ เพิ่มความต้านทานต่อการกัดกร่อน และปรับปรุงคุณสมบัติในการตัดกลึงของเหล็ก แปด แมงกานีส ช่วยลดกำมะถันที่ทำให้เนื้อเหล็กเปราะ หรือเพิ่มคุณสมบัติในการตัดกลึง เก้า โมลิบดีนัม ช่วยเพิ่มคุณสมบัติที่ทำให้ แกนของ ออเทนไนต์หยาบสูงขึ้น และชุบ แข็งได้ลึกขึ้นครับ สิบ วาเนเดียม เพิ่ม เพิ่มอุณหภูมิที่ทำให้ ให้เกิดเกณฑ์ของออเทนไนต์หยาบ สูงขึ้น ทำให้เกณฑ์ละเอียด เพิ่มคุณสมบัติในการชุบแข็ง ทำให้ความแข็งของ เหล็กไม่ลดลง ในขณะที่ทำให้ เทมเปอริง สิบเอ็ด อลูมิเนียม ช่วยลดการ ขออภัยครับ ช่วยลดให้เกิด ออกไซด์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต่อ ต่อต้านการขยายตัวของเกรน และ ใช้ให้เป็น เหล็กโลหะผสมของเหล็กออเทนไนต์ นอกจากโลหะผสมที่กล่าวข้างต้นนี้แล้วยังมีธาตุอีกห้าชนิด ที่เมื่อใส่ลงไปโลหะผสมบางชนิดแล้วจะทำให้มีคุณสมบัติเฉพาะ มีดังนี้ หนึ่ง กำมะถัน เป็นอโลหะ ซึ่งเป็นสารเจือปนที่ไม่พึง ปรารถนาในเหล็กกล้า กำมะถันที่ผสมอยู่ในเนื้อเหล็ก ควรจะอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดศูนย์หก ถึง ศูนย์จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ สอง ตะกั่ว เมื่อใส่ในเหล็กจะไม่เกิดเป็นโลหะผสม แต่ปรับปรุง คุณสมบัติทางการ ตัดกลึงให้ดีขึ้น และไม่มี ผลต่อคุณสมบัติทางกลของเหล็กกล้า ตะกั่ว ที่ใช้อยู่ ที่ใช้อยู่ขึ้นกับชนิดของเหล็กกล้า แต่จะอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดหนึ่งห้า ถึง ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ สาม ทองแดง ใช้ปรับปรุงคุณสมบัติ ในการต้านทานในการกัดกร่อนของเหล็กกล้า เมื่ออยู่ในบรรยากาศ อีกทั้งยังช่วยให้เหล็กกล้าไหลได้ดี ขณะหลอมเหลว และเทลงไปในแบบ โดยปกติจะใส่ทองแดง ในเหล็ก ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ เทลลูเรียม จะมีคุณลักษณะเป็นสีขาว คุณสมบัติคล้ายกำมะถัน เมื่อผสมลงไปในเหล็กกล้า ที่ผสม กับตะกั่วจะทำให้คุณสมบัติในการกัด ตัดกลึงดีขึ้น จำนวนเทลลูเรียม ที่ใช้ขึ้นอยู่กับจำนวนตะกั่วที่ผสมอยู่ในเหล็กกล้า และมีค่าอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดศูนย์สาม ถึง ศูนย์จุด ศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายครับ ห้า โบรอน เป็นอโลหะซึ่งเมื่อผสมอยู่ ในเหล็กกล้า มีปริมาณไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วจะ มีผลทำให้เหล็กคาร์บอนต่ำ และคาร์บอนปานกลางมีคุณสมบัติในการชุบแข็งดีขึ้น โบรอนไม่มีผลต่อความต้านแรงดึงของเหล็กกล้า ผมขอจบ บทสรุปใน บทที่สองหัวข้อเรื่อง โลหะผสมระหว่างเหล็กกล้า ขอบคุณครับ